น็อกน็อก
หน่อย
ขวาไม่มี self ยิงยิงส้มก่อนยิงส้มก่อน ยิงเป็นใครเนี่ยเฮีย
เรื่องว่าบอกอยู่
โอ้ยนิ่งโคตร เอาอีกตัว ก็แตกก็แตกก็แตก สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานนะครับกับปืน Krig six นะครับไม่ได้ลงคลิปปืนนี้มาหลายเดือนมากๆนะครับตอนนี้ผมได้เอากลับมาเล่นนะครับเนื่องจาก patch ใหม่เนี่ยบาเรลของปืนนี้นะครับมันได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับจริงๆมันจะไม่มีบาเรลพวกแบบบวกระยะ damage บวกกระสุนอย่างนี้นะครับมันจะเป็นพวกแบบเพิ่มคล่องแทนครับตอนนี้มันเปลี่ยนมาละทำให้ปืนนี้เนี่ยกลับมาน่าเล่นขึ้นเยอะเลยครับจุดเด่นของมันเรื่องความนิ่งใช่ไหมตอนนี้มันยังนิ่งได้กว่าเดิมนะครับแล้วก็ได้ระยะ damage เข้ามาด้วยนะครับใน patch นี้นะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาดูของแต่งทั้งหมดกันก่อนนะครับบาเรลตัวนี้เลยครับตัวสุดท้ายนะครับอันนี้นะครับมันจะได้ระยะ damage แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นแล้วนะก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับแล้วก็ได้ recoil control ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับทำให้ปืนทั้งนิ่งยิงแรงกระสุนไวนะครับแล้วก็ muzzle นะครับเป็น Agency Suppressor เหมือนเดิมเลยสองอันนี้นะครับไว้ให้เพิ่ม damage กับปืนแล้วก็กระสุนทางเร็วขึ้นนะครับต่อมาใส่ Field Agent เข้าไปอีกให้มันนิ่งขึ้นไปอีกนะครับคือตอนนี้ปืนนี่คล้ายๆแบบกิโลไปแล้วนะคือความนิ่งคล้ายๆกิโลไปเลยครับส่วนเรื่อง damage ต้องบอกว่าก็ถ้าเทียบกับปืน เอ อาร์ โคอื่นนะก็ถึงยังถือว่าเบานะครับแต่ว่าก็เด่นมาด้วยเรื่องความนิ่งนะครับโอเคกระสุนเป็นหกสิบนัดนะครับ แล้วก็กล้องเป็นคูณสามนะครับเซตนี้เลยครับทั้งนิ่งและยิงแรงขึ้นกว่า patch ก่อนแน่นอนนะครับสำหรับ Krig six นะแต่ว่าถ้าไปเทียบพวก เอ เค กับฟาร่าอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังเบากว่าอยู่แบบเห็นผลได้ชัดเลยครับแต่เรื่องความนิ่งนี่ก็บอกเลยว่าดีครับดีมากๆเลย fire rate ก็ไม่เร็วเกินไปนะครับทำให้คุมปืนง่ายโอเคครับเดี๋ยวเรารีบตามไปดูในเกมกันต่อเลยว่า Krig six ในของแต่งที่ปรับมาใหม่นะครับจะยิงได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยว skip ไปตอนปา loadout เลยดึงออกมายิงเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
เปิดอยู่ก่อนไหม
เก็บโหลดก่อนเฮ้ย ข้างหน้าปลาพอดีเลย เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะ
ได้ได้
ไปเอามาร์คส้มก่อนก็ได้โหเตเดียมอีกสองตี้โหลดมันลงมาละ แป๊บนึงนะแหม เฮ้ยมันขับรถหนีขับรถหนี รถดับรถดับรถดับ
ติ๊กไม่นิ่งกว่าเยอะเลยอะ
อะไรนะ
ติ๊กซิกอะ นิ่งไปเลยอะแต่มันก็
นิ่งแบบนิ่งเลยใช่ปะ
ใช่
เออว่ะ Krig six นี่โคตรสบายเลย ไป
ดีไม่น่าตอนนี้
มันเห็นหมีปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ผมว่ามันเห็นหมีอยู่นะ ไอ้พวกนั้นอะ เอ๊ะ
อยู่ไว้ทีหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง ฝาหนึ่ง หลังเข้าหมีหลังเข้าหมีหลบกัน น็อกน็อก มี bounty มานะ
โอเค
เฮ้ยประตูเหรอ เฮ้ย โอ้หมีลองเข้าเปล่า หนี bounty กันเนี่ยมาทางผมดิ
ไหน
To Infinity ผมจะเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไงเดี๋ยว
เดินมาดิเดินมาดิอะไรนะ เจอกัน
ไหนอะ
โอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปไหนวะเนี่ยอุ้ย โหรวยจัด
เอาไหน
อุ้ย advance
หน้ากากอ๋อหน้ากากหน้ากากทองอยู่นี่
เปิดก่อนละ ผมได้ละโหแล้วมาโผล่ไหนวะเอ้า อ๋อห้องนี้เหรอปกติมันปิดใช่ปะเฮ้ยไปขึ้นรถไอ้เหี้ย
ฮะ
bounty งงเลย <laughs> ไอ้ bounty งงเลยเฮ้ยมัน warp ไปได้ไงวะเฮ้ยข้างหลังยิงกันไหมอ่ะเรามีฮาร์ปอยู่
เมื่อกี้ได้ฮาร์ปไปเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันอะไรวะ อ๋อ หน้าพังไปดิ
ไปเกาะต่อหน้าก่อน
อ้าว ปืนหลุดเฉย เฮ้ยพอไม่ทันว่ะหรือว่าเราจะเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
มีหน้ากากทองอ่ะ
เออ หมีไปเอานะเดี๋ยวผมขับรถออกเออ
เออไอ
นี่หน้ากากทองชิวๆอ่ะ มีเต็มเด้งขวาเลย เดี๋ยวรอผมขับเข้าขวาก่อน ไป
พันเหรอ
เดี๋ยวรับผมตรงป่าก็ได้ โอเคป่ะเตรียมนะ เฮ้ยไกลไปละไกลไปละ โอ้โหเอาซะยากเจีย ทางรถไม่เอา
เซฟเซฟ
โอ้ชอบแบบ warp ได้ warp แล้วรวย
จุดเซลอะไรนะ
โอเคมีซื้อ self แล้วผมซื้อ self กับยูได้ แป๊บแป๊บ
ก็แตกละ
self ไปเลย self ไปเลย หลังเข้าด้วยนั่นอ่ะ มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
แตกก็แตก
มีไล่ไปเลยก็ได้ ผมเอาฮอไปไล่มัน เฮ้ยรถมา รถกระแตกรถกระแตก สวย ปะ
ไม่เกาะก่อน
หมีมีอยู่ปะ
อ่ามีแต่แอร์ไตอ่ะ
เก็บเก็บไปเลยเก็บของเลย บนเขาล่าสุดมีนะเขาฝั่งเอเรีย หา bounty ยังไงเล่นดีกว่า โอ้ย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 มันอาฆาตเราอ่ะ
นานไม่ยิงนะ
เฮ้ยลัมเบอร์มี เฮ้ยผมเจอละ ซ้ายมีตัวหนึ่งแล้วก็ตรงขวาตรง mark ส้มอ่ะซ้ายตรงหินซ้ายตรงหินเอาซ้ายก่อนปะมีลงยิงซ้ายก่อน โดนตันอยู่ โดนโดนโดนมันไม่มีเกาะน่ะ
ไม่เจอที่
ผมน็อกนะฮอระเบิดใส่ มีเล่นช้าๆก่อนไม่ต้องดันมันก็ได้ มันตันมีเหรอ
โดนตันอยู่ใช่ใช่
มันมีเกาะ มีดูให้หน่อยมันเซลปะ
ได้ดูให้ด้วย
เซลไหม
ไม่ไม่เซลไม่เซล
ผมเห็นเพื่อนมาละ
หน่อย
อุ้ยที่ใหม่
ไม่
โอ้โหมาเยอะจัดเฮียอะไรวะเนี่ยมันมาจากไหนวะ โอ้เติร์ดโคตรจังหวะดีว่ะ
แย่วันนี้
โอ้จังหวะโคตรนรกอะเชี่ยในป่างี้คิดใครคิดว่าไปโดนเติร์ดวะมันไม่ยิงเราเลยอะ โผล่สักหน่อย แม่งเล่นบ้าบอมากแบบบ้าบอบ้าบอเลยอ่ะ
มีฮอนะระวัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดมงกุฎด้วยลงไปฟาร์มไหนดีวะน่าจะพอได้อยู่ เฮ้ยฟาร์มได้อยู่ มีเสียงระเบิดด้วย โดนยิงปะ
โดนโดน ตามไปแล้วซะด้วย
น็อกน็อก เจอของแรงเข้าไปดิ มันอยู่ตรงผมเลย เฮ้ย <laughs> เจอม้วน
หิว
หิวเลยเกาะใหญ่หิวเลย <laughs> โอ้ยมีอ่านไว้อะไรไม่อะไร
<laughs>
อะไร
ปะโหลด
รวยจ้า ปึ๊บอ่า ระวังนะระวังนะว่าแล้วยังมีคน
ใกล้ๆเลย
あ、わかんねえ。にかい、にかい、にかい。いやー、ごめん、それも。
ごめんそれもごめんなさい先輩ありがとう <laughs> โอ้ไม่มีตังค์ว่ะเจอมิลาโนโตรเข้าไป เก็บโหลดได้เหรอมันอยู่ขอบวงพอดีเลยไป อิคุโซหาตังค์ชุบท่านหมีก่อน รอไอ้พวกนั้นกลับมานะเดี๋ยวผมรีบไปช่วย ผมไปช่วยดูมันยังไม่ลงมาหมีเก็บเลย โกดังนี้แล้วกัน
แดง
เฮ้ย รถบั๊กเหรอ บั๊กหมี แสดงว่ามีคนทิ่มเข้า
ที่นี่มีมี
เอาแบ่ง พักนี่ก่อนพักนี่ก่อน เดี๋ยวผมหาเพื่อนมันกันแป๊บนึงนะ
ไปได้
เฮ้ยชั้นหนึ่งมีนะหมีเนี่ย
โอ้ปาไฟไว้ด้วยขึ้นไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
How the fuck did it come up?
มันจะฟังกันนะครับบ้า วู้ฮู้
โดนตันนะตัวหนึ่ง
ตรงช็อปข้างนอกมีว่ะเอาฮอดิครับจังหวะนี้มีซีโฟป่ะเนี่ย แย่เลย
อืม
เฮ้ยรถมา เดี๋ยวขึ้นหลังคานะขึ้นหลังคานะยิงนะ เอาไปว่ะมีขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหน ลงหนึ่งลงหนึ่ง
แตก
มองไม่เห็นว่ะไม้หน่อยเดี๋ยว
ยิงมั่วเมื่อกี้โดนเฉย
จะน็อกแล้วเออ
เอา
นี่นี่นี่นะมังมังส้มมังส้ม ขวาไม่มีเซลล์ยิงยิงส้มก่อนยิงส้มก่อน
หนึ่งผมก่ออยู่
ยิงเป็นใครเนี่ยเฮีย เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ผมก่อน
มันต้องเข้าวงแล้วน่ะ
ไอ้ปากมัวนะไม่รู้
โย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 มาส้ม โอ้ยดับดับ เฮ้ยเฮ้ยเฮียลงมาทับอีก
ดาวดาว
เออ ไอจิมส์ ฮิปไฟไปดิ สองตัวด้วยนะประเด็น โอ้โหเล่นโคตรโคตรสุดแบบหมีตีเนี้ย โอ้แล้วดูวง
ผมวงว่ะ
เฮ้ยสิบล้อใครข้างล่างวะขับออกได้ปะ
ไอ้เปิดกล่องก่อนนะไอ้กล่องกระสุน
โอเคเอาเลย
ยีตันก่อน
มีคนลงโหลดคนหนึ่ง มี เอส ยู วี มานะ
อู้วิ่งมาแล้ว
เราต้องเออไปเล่น หมีจะไปไงอ่ะ ผมไปรับก็ได้ เตรียมขึ้นนะ เฮ้ยปืนเราปืนเก่าเราอยู่แถวนี้ดีวะ เล่นฝั่งโน้นเลยวะ หมียืนมานั้นเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเออไอ้ที่มีกำบังหน่อย ขวามีนะสไนนอนก่อนนอนก่อน เดี๋ยวมันสะกิดหัว
ไปซื้อเซลล์ก่อนไหมเอ้ยช็อปไม่มีแล้ว
เราเคลียร์ฝั่งนี้แม่งหมดเลยเรามีสิบล้อ เฮ้ยหมีซ้ายสองตัวเลยนี่นี่ ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง สวยครับ
พอเคลียร์หลังก่อนไม่ดูหลังลึกเลยเมื่อกี้
น่ามีเราเล่นบ้านแดงทางซ้ายมืออะไกลๆเห็นปะ เดี๋ยวผมช่วยมองเนี่ย ต้องมองละเอียดนะแถวนี้ วิโทฟี่ว่ะผมว่าในนี้น่าจะเคลียร์ละ มีแล้วผมเช็คขวาก่อน ผมว่าในแอ่งนี้มีนะเนี่ย
แป้งไหน
แอ่งกลางเราเนี่ย เฮ้ยสไนอยู่นี่มาร์คส้ม สวย mark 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 ผมมีผมมีแอร์ไต
จะเดา
โอเคเห็นละ สวย ด็อกเตอร์ I respect <laughs> นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์ disrespect อ่ะ เฮ้ยขวามีกันอยู่ โอ้ยนิ่งโคตร เอาอีกตัว เอาแตกเอาแตกเอาแตก นี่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 
ต้อง หัว
วิ่งตายละ จะน็อกละ โอ้ยแอร์ตายว่ะ เฮ้ยยิงกันอยู่สองตีตรงเนินอ่ะ
นึง วงเรา
เหลือตัวเดียว ที่ไม่เห็นตอนนี้ตัวเดียวเลย เฮ้ยขวาขวาขวาตรงคอนกรีตไอ้กลมๆอ่ะตรงยามโลอ่ะ เออ
ต้องเยี่ยมโลต้องไหนวะ
อันนี้เหมือนยำโลเลยขนมอ่ะ
อ๋อ
ขนมปัง
เยี่ยมโล
เนี่ยยำโล สวย ชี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 ยี่สิบพอดีเลยครับ ลอง คิว บี แซด มั่งเดี๋ยว